แล้วเป็นเรื่องที่น่าตั้งข้อสังเกตมากว่า ว่ามันมาจากไหน มันมาได้อย่างไร ก็ บ ผมก็เลยพูดกับ กับคนเนี้ยที่ผมคุยด้วยเนี่ย ผมบอกว่า ไม่ต้องคิดมาก แค่ถามว่าทำไมทองจากประเทศไทยอะไหลไปอยู่ที่ เอ่อ เขมรตั้งเยอะอะ หก ส หกหมื่นล้าน เจ็ดหมื่นล้านบาทอะ มูลค่าในการซื้อขายแค่ประมาณไม่กี่เดือนของปีเนี้ย ทำไม แค่นี้ยังตอบไม่ได้เลยอะ เออ แล้วมันออกไปได้ยังไง มันซื้อผ่านใคร ใครเป็นคนขายออกไป อะไรประมาณเนี้ยน้า ก็ผมแอบเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็ได้ แต่ว่า คือหลายเดือนมาแล้ว ผมไปกินข้าวที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถว ๆ ราชประ ราชดำ โน ราชประสงค์ ราชประสงค์นะครับ แล้วก็วันนั้นก็เจอพวกเพื่อน ๆ รุ่นเดียวกับผมอะ แต่อยู่คนละคณะ แล้วก็มี เขาก็คุยกับพวกนักธุรกิจกลุ่มหนึ่งอะ แล้วก็เป็นนักธุรกิจจากจีน กลุ่มหนึ่งเป็นจีน และอีกกลุ่มหนึ่งเป็นนักธุรกิจ เอ่อ จากตะวันออกกลาง เขาก็ เขาก็ถามผมตรง ๆ อะ บอกว่า "เฮ้ย ถ้าเขาต้องการจะซื้อทอง จำนวนหลายร้อยบาทนะ เป็นน้ำหนักนะ หลายร้อยบาท ผมสามารถแนะนำได้ไหมในฐานะนักข่าว" ผมบอก "โอ๊ย ยูก็ไปซื้อที่ร้านสิ เนี่ยร้านเยาวราชอะมีเต็มไปหมด" เขาบอกเขาไปซื้อ แล้ว แต่ซื้อเยอะ ๆ เขาไม่ขาย
อืม
คือซื้อเยอะ ๆ มาก ๆ เนี่ย เขาไม่ขายให้ เขา อย่างเช่น สมมุติยูอาจจะซื้อ ยี่สิบ บาท อย่างเงี้ย เขาโอเค แต่ถ้าซื้อตั้งแบบ ร้อย ร้อย บาทอะ หนัก ร้อย บาท หนัก ร้อยสองร้อย บาทเนี่ย แบบมูลค่าน้ำหนักอะนะ ไอ้ ไอ้ ไอ้ตัวน้ำหนักอะ
น้ำหนักทอง น้ำหนักทอง
เออเขาบอกว่า เขาบอกว่าขายก็ได้ แต่ยูต้อง declare ใหม่หมดเลยว่ายูเป็นใครอะไรยังไง แต่ถ้าซื้อ สิบ บาท ยี่สิบ บาทเนี่ย เขาถือว่าไม่มีปัญหา เขาขายนะ แต่ถามว่าขายเนี่ย แต่ยูจะเอาเงินสดมาซื้อเขาไม่ได้ เขาต้อง ยูต้องผ่านระบบอะ ยูจะเป็นบัตรเครดิต หรือยูจะเป็นอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบต้องมี เอ่อ พูดง่าย ๆ คือต้องผ่านแบงก์เออ
ธนาคารธนาคาร
อะไรประมาณเนี้ย แต่อยู่ดี ๆ แบกเงินสดมาซื้อมูล ค เอ่อ ทองหนัก เอ่อ สามสิบห้า บาท โดยจ่ายเงินสดเนี่ยเขา เอ่อ เขาไม่เอา เขา เขาไม่เอา อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็เข้าใจได้ว่าเขาก็คงกลัวเรื่องฟอกเงินแหละน้า ทีนี้กลับมาเรื่องที่ผมกำลังพูดกับน้าเนี่ย มันเป็นเรื่องน่าสังเกตนะ เพราะว่าในสภาพที่เศรษฐกิจมันไม่ดีแบบเนี้ย เรามันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการ Laundry นะครับ ไอ้ Money Laundry อะนะครับ Money Laundering ทั้งหลายเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงิน เรื่องเกี่ยวกับเงินสีเทา เราก็ไม่รู้ว่าแม่งมาจากฝั่งเขมร หรือฝั่งพม่า หรือฝั่งไหนก็ไม่รู้อะนะครับ แต่อย่างที่บอกอะ เวลามัน มันมาฟอกเงิน คือเอาง่าย ๆ เวลาเงินมันเข้ามาอยู่ในบ้านเราอะ แล้วเราไม่รู้ว่ามันมาจากใคร เนี่ย อันนี้ก็คือปัญหาแล้วน้า เหมือนกับอย่างที่ผมเคยบอกน้า อยู่ดี ๆ น้าไปดูในธนาคารน้า แล้วมีเงินไหลเข้ามาอยู่ประมาณ สองแสนห้า แล้วก็ไม่รู้ของใคร อย่างเงี้ย เฮ้ยนี่ก็เสี่ยงแล้วนะแล้วมันมาอยู่ในบัญชีน้าได้ไงแล้วถามแบงก์แบงก์บอกไม่รู้ว่าเขาโอนมาที่คุณอ่ะเอาโอนที่ผมแล้วโอนมาจากใครอ่ะ ก็ไม่รู้แบงก์ก็เฮ้ยบางทีแบงก์ก็บอกไม่ตอบตอบไม่ได้นะนี่เราบางทีมันเคยมีเงินหลุดหลุดมาที่ผมอะประมาณ สองพัน กว่าบาทนะเงินมาจากเขาบอกไม่ทราบก็เนี่ยมาจากหมายเลขเนี่ยผมบอกไม่รู้จักอะ เขาก็บอกแบงก์ก็ไม่รู้จักอีกผมก็เลยบอกงั้นมีวิธีเดียวแบงก์คุณก็ต้องอายัดตรงนั้นไว้ไม่เกี่ยวกับผมนะ คือคือผมก็ยืนยันว่าผมก็ไม่รู้มาจากใคร ผมก็ไม่มีทางถอนเข้ามาเพราะถ้าถอนมาเสร็จเนี่ยมันสมมติมันกลายเป็นเงินที่มันมาจากการทำผิดใช่ไหมก็กลายเป็นผมไปเอาเงินนั้นออกมากูซวยอีกอะใช่ไหมคือคือสิ่งเหล่านี้เวลามันผ่านระบบเนี่ยมันจะเช็คได้ว่าเข้ามาอะไรออกมาอะไรแต่ถ้าอยู่ดีๆเงินเข้ามาเนี่ยแล้วมันไปอยู่ไหนหรือมายังไงเนี่ยตอบไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเนี่ยน่ากลัวเอ่อสุดท้ายไม่ไม่สุดท้ายแล้วพอแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันอ๋ออ่าอันอันนิดเดียวที่จะชวนน้าคุยก็คือเอ่อมีคนบอกว่า เอ๊ะคุณหญิงพจมานเนี่ยนะหรือพจมานเอ่อดามาพงษ์เนี่ย เขาเอายังไงแน่เขาจะให้ลูกเขยเขาลงมาเล่นการเมืองจริงไหมอะไรประมาณนี้ผมพูดโดยตรงนะผมว่ามันเป็นการโยนหินถามทางอยู่อะนะ
อืม
ครับแต่ว่ามันตอบไม่ได้หรอกมันไม่มีใครตอบได้หรอกเพราะตอนเนี้ยมันยังไม่ถึงเวลาเลือกตั้ง มันแค่มันแค่เป็นการเขย่าขวดกันก่อน เดี๋ยวมันจะพูดเรื่องนี้ได้ชัดก็คือต้องให้สมมุติรัฐบาลเนี่ยทำงานมาสักสักระยะถ้าไม่โดนคว่ำก่อนนะถ้าไม่โดนคว่ำนะถ้าโดนคว่ำก็โอเคล้างกระดานเร็วขึ้นหลังจากนั้นแหละถ้าจะมีการปีกกลองทางการเมืองมันเริ่มดังขึ้นเนี่ยต้องมาดูว่าพรรคเพื่อไทยจะส่งใครนะครับ ดังนั้นเราจะรู้ได้เลยว่าใครคือจะเป็นทายาทเขา นะเราจะเห็นได้เลยว่าคนที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอันนั้นน่ะจะชัดตอนนี้พูดไปยังไม่ชัดหรอกครับคุณไม่ต้องไปตั้งข้อสังเกตหรอกว่าณัฐพงษ์ที่เป็นสามีของพินทองทาจะลงหรือไม่ลง ยังตอบไม่ได้หรอกมัน too early มันเร็วเกินไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเจ็ดโมงมา